หลายๆท่านนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งค่าบัญชี การตั้งค่าบัญชีผิด หรือนะครับต้องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแก้ไขบัญชียกตัวอย่างเช่นนะครับแต่ก่อนเนี่ยเคยตั้งค่าเป็นภาษาไทย แล้วอยากจะตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกับคนอื่นๆเขา นะครับทีนี้ผมขออนุญาตนะครับเอาหลักฐานมาให้ดูก็แล้วกันเนาะคือบัญชีของผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ คือในยุคต้นๆที่ Facebook เข้ามาและสามารถสร้างรายได้ได้ในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนนะครับเพราะผมเข้าใจว่าการสร้างรายได้บนอากาศนี่คือ Facebook มันก็สามารถสร้างรายได้ได้ และผมเข้าใจในเรื่องของระบบนะครับหลังจากนั้นก็คือตั้งค่าบัญชี ในส่วนบัญชีของผมเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง บัญชีนะในการสร้างรายได้ที่ผมไปผูกไว้กับเพจและก็ Facebook เพราะผมใช้ Facebook ในการสร้างรายได้อยู่ สอง Facebook หลายๆท่านที่ติดตามผมนะครับก็คือในส่วนของ Facebook กีรติที่เป็นภาษาไทยนะครับมีผู้ติดตามตอนนี้คือ สองแสนห้าหมื่น โดยประมาณนี้นะครับแล้วก็กีรติที่เป็นภาษาอังกฤษมีผู้ติดตามก็แสนห้าแสนหกอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับในแต่ละบัญชีที่ผมตั้งค่ามาเนี่ยครับอย่างบัญชีนี้นะครับชื่อนามสกุลนะครับก็จะเป็นภาษาไทย บัญชีผู้รับเงินเป็นภาษาไทยนะครับที่อยู่เป็นภาษาไทย นะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้ปกติก็รับเงินได้ปกตินะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญ และที่สำคัญนะครับดูตรงนี้นะนะครับ วันเดือนปีเกิดตัวนี้ครับตัวนี้ผิด ผิดไม่สามารถแก้ไขได้เนื่องจากว่ามันจะเป็นสีเทาถ้าเราเข้าไปอัปเดตถูกต้องไหมนะครับผมไม่ได้แตะและไม่ได้เข้าไปแก้ไขใดๆทั้งสิ้น นะครับตัวนี้คือผิดนะวันเกิดคือผิดนะไม่ได้ตรงตามบัตรประชาชนผมไม่ได้แก้ไขแต่บัญชีไม่มีปัญหาสามารถรับรายได้ได้ปกติ ตัวที่สองนะครับ Facebook ตัวที่สองกีรติที่เป็นภาษาไทยนะที่เป็นภาษาไทยนะครับตัวนี้คือใช้ชื่อรับเงินก็เป็นภาษาไทยแต่ที่อยู่นะครับเป็นภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิดถูกต้อง นะครับผมอยากให้ทุกท่านได้เข้าใจตามนี้คือถ้าบัญชีท่านไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาในการรับเงินอย่าไปแตะในเรื่องของบัญชีหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้น ผมพยายามแก้ไขนะครับผมพยายามแก้ไขมาก่อนแต่มันทำไม่ได้แต่วิธีการทำที่จะทำได้นั่นก็คือนะครับท่านจะต้องสมัครเมตา เป็นสมาชิกเมตาแล้วโทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาแล้วเขาจะแนะนำแต่ผมไม่ทำเพราะบัญชีผมยังรับรายได้ได้ปกติ นะครับการขึ้นชำระหรือไม่ชำระของบัญชีนี่นะครับมันก็มีหลายสาเหตุ นะครับท่านติดเหลืองติดแดงถูกจำกัดการสร้างรายได้ท่านไม่ได้แน่นอนนะครับชื่อ นามสกุลสำคัญที่สุดให้มันตรงกับธนาคารที่ท่านไปผูกบัญชีไว้ชื่ออะไร นะครับอันนี้คือสำคัญนะอันนี้คือสำคัญมาก รหัสบัตรประชาชนนะครับเท่าที่ผมตั้งค่ามานี่คือมันแก้ไขได้ไงอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ worry นะไอเสียภาษีเลขสีภาษีก็คือบัตรประชาชนนี่คือท่านไม่ต้องไป worry นะครับท่านสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แต่ให้ตัว เลข บัญชีธนาคารเนี่ยมันจะต้องตรงกัน วันเดือนปีเกิดนี่ครับมันเปลี่ยนไม่ได้นะตัวนี้คือเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับคือถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีปัญหาเนี่ยอย่าไปแก้ไขมันอย่าไปแตะมันเคยได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนก็ให้มันได้ทุกเดือนไปอย่าไปแตะอย่าไปแก้ไขมันชอบกันนักที่จะต้องไปเปลี่ยนเป็นธนาคารโน้นเป็นธนาคารนี้มันทำได้มันมันทำได้ นะครับมันทำได้แต่มันจะ postpone หรือมันเลื่อนออกไปในการรับเงินท่านก็อยากจะใช้เงินจากเดือนนี้รอบบิลนี้มันก็จะเป็นรอบบิลถัดไปรอบบิลหน้าท่านก็จะได้สองยอด แต่ถ้าท่านตั้งค่าไม่ถูกทำไม่เป็นเนี่ยครับปัญหาตามมาก็คือมันจะไม่ชำระให้ท่าน อันนี้คือที่เท่าที่เจอมานะหลายๆคนที่เจอมาเนี่ยครับแล้วมาให้ผมแก้ไขในเรื่องของบัญชีเนี่ย คือคิดว่าตัวเองทำถูกต้องจริงๆไม่ได้ถูกต้องเลย นะครับ หลายคนมากนะครับที่มาให้แก้ไขนะครับทำถูกต้องทำถูกต้องทำถูกต้องยืนยันถูกต้องแน่นอนพอเข้าไปดูหลังบ้านนะครับไม่ได้ถูกต้องเลยยังติดแดงอยู่สะกดก็ไม่ถูกทำก็ไม่ถูกนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าบัญชีไม่มีปัญหาอย่าไปแตะมันเด็ดขาดท่านยังสามารถรับรายได้ได้ปกติ และคนที่นะครับเพิ่งผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้และจะรับเงินในรอบแรกนะครับอย่าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงบัญชีใดๆทั้งสิ้น ให้คงไว้ให้มันขึ้นชำระให้มันโอนมันมีปัญหาเสียก่อนค่อยไปแก้ไขทีละขั้นตอนทีละ step ยกตัวอย่างนะครับชื่อนามสกุลเนี่ยมันไม่ตรงกันเพราะคุณเว้นวรรคไม่ตรงกัน บัญชีธนาคารเนี่ยคุณเคาะไม่ตรงกันชื่อนามสกุลไม่ตรงกันบางคนนะครับใส่เลขที่บัญชีธนาคารเนี่ยในธนาคารเป็นนสเป็นนาย คำนำหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเราไม่ได้ใส่คำเหล่านี้ล่ะ ชื่อบัญชีชื่อบัญชีธนาคารกีรติภาคภูมิชื่อบัญชีธนาคารนายกีรติภาคภูมิถ้าเป็นนายคุณก็ต้องใส่คำว่านายถ้าเป็นมิสเตอร์คุณก็ต้องใส่คำว่ามิสเตอร์เพราะมันจะต้องถูกต้องตามชื่อนั้นๆนะครับแต่มันมีคำนำหน้าหรอกครับมันใส่ใส่ชื่อไปเลย นะครับ สิ่งสำคัญคือสะกดให้มันถูกแค่นั้นเองเนาะอันนี้คือฝากไว้นะครับในเรื่องของบัญชีนะครับผมไม่ได้ไปแตะนะผมยังรับรายได้ได้ปกตินะครับวันเดือนปีเกิดผมก็ไม่ถูกแล้วเพราะผมมีสองบัญชี Facebook กีรติภาษาไทย Facebook กีรติภาษาอังกฤษผมก็จะเอาเพจที่ผมมีอยู่ผมไปผูกบัญชีไว้กับพวก สอง Facebook นี่นะครับในการรับรายได้นะครับถ้าบัญชีไม่มีปัญหาอย่าไปแตะนะครับรอก่อนนะครับแล้วค่อยไปถามธนาคารปัญหามันคืออะไรแล้วค่อยมาแก้ทีหลังอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงแก้ไขก่อนถ้ามันได้ก็คือได้แค่นั้นจบนะครับอย่าไปทำ ในเรื่องของบัญชีเนี่ยมันยุ่งยากเนาะอันนี้คือเป็นเคสศึกษาก็แล้วกันนะครับผมก็ไม่เคยบอกใครนะ <laughs> นะครับคือมันได้ปกติคุณก็ไม่ต้องไปทำมันไงผมก็รับรายได้ปกตินะครับวันเดือนปีเกิดผมก็ผิดนะ เพียงแต่ว่าชื่อบัญชีกับชื่อคุณตามบัตรประชาชนมันตรงกันแค่นั้นแหละไอ้ภาษาไทยภาษาอังกฤษผมบอกตรงๆเลยนะครับมันไม่ได้มี ไม่ได้มีปัญหาหรอก เนาะให้ท่านตามเข้าใจตามนี้แต่ถ้าท่านไม่สบายใจท่านก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับแก้ไขอัปเดตได้นะครับแต่อย่าไปทำบ่อยแค่นั้นเองฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยก็ได้ท่านจะได้เข้าใจนะอันนี้คือทักมาถามกันเยอะมากผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยทำคลิปอธิบายกันว่าผมก็เป็นเหมือนกันแต่ผมรับรายได้ได้ปกติผมไม่เคยเข้าไปแตะบัญชีใดๆทั้งสิ้นนะครับ